ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะแนะนำวิธีการเก็บบ่าของเสื้อกีฬานะคะ ที่พอเวลาที่เราใส่อะค่ะ มันจะห้อยลงไปนะคะ คือคอเนี่ยมันจะต่ำเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้อันจะแนะนำวิธีการว่าเราจะสามารถที่จะเก็บยังไงได้บ้าง คือก่อนที่เราจะแก้นะคะ เราก็มาสำรวจก่อนว่าของเดิมเนี่ยเขามีรอยต่อในส่วนตรงไหนบ้างนะคะ ที่เป็นส่วนบ่าค่ะ อย่างตัวนี้ค่ะก็คือจะเป็นจุดนี้นะคะ ที่เป็นรอยต่อระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง อันนี้คืออันนะคะได้เลาะออกมาเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆจากของเดิมเนี่ยเขาก็เป็นการม้วนริมนะคะ แบบนี้ เขาก็จะม้วนริมแบบนี้เอาไว้ แล้วก็เราค่ะก็ต้องเลาะออกมาก่อนนะ นี่ค่ะ นี่คือด้านหลัง เอ่อ ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาจะทำเป็นไขว้เอาไว้ มันอาจจะดูแบบดูยากนิดนึง แต่ทุกคนนะไม่ต้องไปสนใจในส่วนนี้นะ ให้ดูในส่วนของบ่าตรงนี้ค่ะ เป็นหลัก อันนี้คือด้านหลังนะ แล้วก็อันนี้คือด้านหน้า นี่ค่ะ คือคอมันจะต่ำลงไปนะ มันจะต่ำเกินแบบเกินกว่าที่เราใส่พอดีอะค่ะ นี่นะคะ วิธีการเก็บเนี่ย อันนะคะจะเลือกเก็บจากในส่วนที่เป็นตรงนี้นะคะ ที่เป็นรอยต่อระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง จากที่วัดจากตัวลูกค้านะคะ ก็คือจะอยู่ที่สามนิ้ว คือจะเก็บสายขึ้นไปค่ะ อยู่ที่สามนิ้วนะคะ เท่านี้เลย ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเก็บค่ะ เราก็ต้องแบ่งนะคะ ระหว่างชิ้นหลังกับชิ้นหน้า ฝั่งละ หนึ่งจุดห้า ก็คือรวมแล้วจะได้ทั้งหมดคือสามนิ้วนะ ก็ให้เราค่ะพลิกออกมาแบบนี้ก่อน พลิกด้านในออกมานะ เวลาที่เราจะแก้ค่ะ เราจะเย็บจากตะเข็บเดิมนะคะ ของเขาแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ก็ให้แบตะเข็บออกมา แล้วก็อย่างที่บอกว่าลูกค้าเนี่ยเขาต้องการเก็บอยู่ที่สามนิ้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราค่ะแบ่งครึ่งพับทบแบบนี้นะคะ มันก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ก็ให้เราค่ะวัดจากตรงนี้ลงไปนะ หนึ่งจุดห้า นี่ค่ะ ก็ขีดเอาไว้ ก่อนที่เราจะขีดเราก็ต้องเลาะออกก่อนนะ เพื่อนๆจะเห็นป่ะ อันเนี้ย อันนี้คือชิ้นหน้าเนาะ เดี๋ยวอันให้ดูอีกทีนึง นี่ค่ะ อันนี้คือชิ้นหน้า ที่เขาค่ะม้วนริมเอาไว้แบบนี้ นี่ค่ะ เขาม้วนริมไว้นะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะม้วนริมนะคะ ในส่วนของคอ แต่ว่าวงแขนเนี่ยเขาจะไม่ได้ม้วนริมนะ นี่ค่ะ เขาก็จะตัดแบบเป็นธรรมดาไปเลยนะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะพอม้วนริมปุ๊บ แล้วก็เดินเส้นเย็บค่ะมาถึงแค่จุดนี้ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะต้องเลาะออกก่อน แล้วก็แบออกมานะคะ แล้วก็ขีดก่อน ทั้งสองฝั่งนะคะ ทำเหมือนกันนะ ก็แบะออกมาเลย แล้วก็จากนั้นก็ขีดค่ะ ขีดลงไปนะคะ หนึ่งจุดห้า ก็จะได้ตำแหน่งนี้ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะไปเดินเส้นเย็บกันค่ะ มาดูขั้นตอนของการเย็บนะคะ ก็คือของเดิมอะทุกคน คือมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วถ้าเราค่ะวางผ้านะ ตรงๆแบบนี้ คือฝั่งที่เป็นชิ้นหน้าค่ะ มันจะเอียงมาฝั่งนี้นะคะ ฉะนั้นเนี่ยอันนะคะก็จะตัดตรงเนี้ยให้มันแยกออกจากกันก่อน แล้วก็จากนั้นนะคะก็ขยับในส่วนของขอบด้านบนค่ะ ให้ติดกันแบบนี้นะคะ แล้วอันก็จะเริ่มต้นเย็บจากฝั่งนี้ ในส่วนนี้คือเป็นส่วนของคอเสื้อนะคะ เนี่ยเป็นส่วนของคอเสื้อเรานะคะ จะเย็บตรงส่วนนี้ให้มันตรง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องพับริมผ้าเข้ามาค่ะ พอเราค่ะขยับมาให้มันชนกันแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเดินเส้นเย็บได้เลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จากนั้นตัดเลยค่ะ ตัดปลายตรงนี้ออก ทั้งสองฝั่งค่ะทำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะว่า เอ่อ เนี่ยมันจะเอียงนะ มันจะเอียงตรงส่วนที่เป็นคอเสื้อค่ะ มันจะไม่ได้มาชิดริมฝั่งนี้ ฉะนั้นน่ะเราก็จะต้องตัดแยกนะ แต่ถ้าเกิดว่าคอเสื้อ ของเพื่อนๆอ่ะ ตอนทำอะค่ะ เอ่อ ในส่วนของบ่าเนี่ยมันชนกันพอดีนะ มันไม่เอี้ยวแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแบบเดินเส้นเย็บไปได้เลยนะคะ แต่ว่าของอันเนี่ยคืออันดูแล้วว่ามันไม่ตรงนะคะ ฉะนั้นก็จะต้องผ่าแยกบ่าก่อน เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรานะคะจะไปพ้งริมค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งพ้งริมก่อน ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็จะเป็นการพับขอบนะคะ เดี๋ยวอันให้ดูก่อน อ่า นี่นะทุกคน อันนี้คือในส่วนของขอบคอเสื้อนะคะ เห็นไหม นะคะ ที่มันถูกแยกอยู่เราก็จะพับทบแบบนี้นะคะ ลงมา แล้วก็จากนั้นก็เดินเส้นเย็บค่ะ อันนี้คือในส่วนของคอเสื้อนะคะ แต่ว่าในส่วนของวงแขนตรงนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีส่วนที่มันล้ำออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยรอยต่อมันไม่ได้ชนกันพอดี เรานะคะก็จะต้องตัดค่ะ ตัดแบบนี้นะคะ เพื่อให้ ขอบค่ะมันไม่เกยกันนะ นี่เลยค่ะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยทำเหมือนกันนะ เนี่ย สังเกตเห็นไหมคะว่ามันจะไม่ชนกันนะ เราก็ตัดได้เลยค่ะ นิดๆหน่อยๆก็ต้องตัดนะ ส่วนนี้มันเหลื่อมล้ำออกมา แล้วจากนั้นค่ะเราก็เดินเส้นเย็บกันได้เลย ก็ให้พับทบนะคะ พับทบให้ขอบเดิมอ่ะของเขาอ่ะชนกันก่อนแบบนี้ แล้วก็เดินเส้นเย็บได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หนึ่งฝั่ง แล้วก็อีกหนึ่งฝั่งเนี้ย คือเขาอะค่ะจะเย็บมาจนถึงแค่ตรงรอยต่อตรงนี้นะคะ เขาจะไม่ได้เย็บยาวนะ เวลาที่เราแก้ไขค่ะ เราก็จะทำเหมือนเดิมเลย ใช้เข็มหมุดค่ะกัดไว้ก็ได้นะ นี่ค่ะ แบบนี้เราก็เดินเส้นเย็บเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้อันยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ เราก็จะต้องเก็บเสร็จได้ค่ะทั้งหมดนะ แล้วก็จากนั้นก็ไปรีดค่ะ งานก็จะเรียบร้อยมากขึ้น